สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับมันตราพา
พาเพลินเอ๊ะวันนี้เรามาพบคุณผู้ชมที่ไหนกันคะเนี่ย
ในหลังครัวบ้าน
<laughs> ในครัวหลังบ้านค่ะหนูมันตามักจะพูดสลับคำผิดอยู่เสมอนะคะ เป็นความสามารถพิเศษค่ะเวลาพูดมักจะสลับคำวันนี้ก็วันหยุดค่ะหยุดอยู่บ้าน หยุดอะไรคะ
ติดเชื้อเพื่อชาติ
ค่ะช่วงโควิด -19 หรือโควิด -19 นะคะก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ว่าวันนี้ แม่เอ๋อยากทานอะไรคะสปาเกตตี้เส้นดำผัดพริกแห้ง ก็เลยบอกให้หนูมันตา กับเจ๊ไหม นะทำให้แม่กินเพราะว่าสปาเกตตี้เส้นดำผัดพริกแห้งเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของเจ๊ไหมเลยอ่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เส้นดำ <laughs> ก็
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้
อะไรนะ ใช่เส้นสปาเกตตี้ค่ะจะเป็นไซส์เล็กเดี๋ยวพอต้มแล้วก็จะเส้นใหญ่ขึ้นค่ะ ก็
หนูคิดว่ากระดาษโฟม
ไซส์ ไซส์สปาเกตตี้นี่คือ
แม่กดลงให้หน่อย
เลือกได้
กดลง
ตามที่คุณผู้ชมชอบค่ะ
กดลงมา
เอาเลยค่ะ
ประมาณนี้แหละ
นี่ค่ะ
เอ้ย กดลงมากดลงมานิดนึง
<laughs> นิดนึงเหรอคะเอ๊ะทำไมวันนี้หนูมันตาโตสูงจังเลยอะลูก
ไม่บอกความลับโอเคไหมแม่
<laughs> โอเคค่ะทีนี้ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะมีอะไรมีน้ำมันพืช
เพราะหนูมาตาโตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่หนูมันตาโตแล้วค่ะเป็นสาวแล้วตัวสูงเห็นไหมสูงแม่เอ๋ เพราะส่วนผสมก็จะมีน้ำมันพืชนะคะมีกระเทียมเจียวมีผงปรุงรสแล้วก็มีพริกไทยดำปกติเนี่ยกระเทียมเจียวเนี่ยก็ต้องปอกแล้วก็เจียวเวลากระเทียมเจียวที่เราจะปอกนะคะที่เราจะใช้เนี่ย เวลาปอกนะไม่ต้องให้เปลือกออกหมดนะคะก็จะต้องเหลือเปลือกเอาไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาทอดเนี่ยมันจะมีความกรอบของเปลือกด้วยเวลากินก็จะได้
เดี๋ยววันนี้หนูมันตามมาทำให้แม่
ใช่ทีนี้กระเทียมเจียวเนี่ยแม่เป็นคนที่ชอบทานกระเทียมเจียวก็เลยจะเจียวใส่กระปุกเก็บไว้อยู่แล้ววันนี้ก็เลยยังมีของเก่าอยู่ไม่ต้องเจียวใหม่แต่ว่า
แม่ไม่ต้องให้เห็นพุงหนูได้ป่ะ
<laughs>
หนูเวลาก็แขนยาวนะแต่หนูมาตามไม่แขน
ทำไม ทีนี้แต่ว่า วันเนี้ย เดี๋ยวให้หนูมันตาตำนี่ค่ะอะไรคะเนี่ย
พริกไทยดำ
พริกไทยดำนะคะตำรอระหว่างที่รอเจ๊ไหมนะคะก็ให้หนูมันตาตำพริกไทยดำก่อน
เก็บมา ตำ เก็บใช้มือปะ
เดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวให้หนูมันตา ตามเลยเทลงไปเลยค่ะ
เทลงไปหมด
เทลงไป
แม่ไม่ต้องช่วย
ค่ะโอเค
พอยังคะ
เทให้หมดเลยค่ะถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรเราเก็บไปใช้ได้เพราะที่บ้านเราทำบ่อย ทีนี้พริกไทยดำเวลาตำแรกๆต้องค่อยๆเบาๆก่อนให้เขาบุบก่อนเพราะว่าเขายังกลมๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราตำแรงๆนะกระเด็นออกได้ก็ใช้มือบังด้วยนะคะบังไว้ถ้ามี
มันแบบหนูมาตา
เม็ดไหนกระเด็นก็จะได้
แม่ หนูมาตาขอนั่งนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะตาม
เพราะหนูมันตาใช้เก้าอี้นั่งแต่เมื่อกี้หนูมันตายืน
เฉลยไปเลยเหรอคะเฉลยคุณผู้ชมเลย
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าเมื่อกี้หนูมาตาก็ตัวสูงแต่เมื่อกี้หนูมาตายืนหนู
อ๋อนี่นั่งลงนี่นั่งลง
ใช่หนูมาตาเตรียมเก้าอี้ไว้ข้างหลังอยู่แล้ว
โอเคอ่ะตำเลยค่ะ
แต่เมื่อกี้หนูมาตาตัวสูงจริงใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะตัวสูงจริงค่ะมันตาตัวสูงแล้วมันตาโตแล้วค่ะทำไมมันตาถึงตัวสูงคะเนี่ย
กินนมเยอะ
กินนมเยอะๆค่ะ กินนมเยอะช่วยให้อะไรคะ
แล้วหนูมาตาก็ชอบกินน้ำเปล่าเยอะไม่ชอบกินของหวาน
ใช่ค่ะแล้วก็อะไรคะนอนไว นอนไวเด็กๆเข้านอนไวแล้วทำไมคะช่วยทำไมคะ
โกทอมน
โกรทฮอร์โมนหลั่งค่ะโกรทฮอร์โมนก็คือเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้ร่างกายเราเจริญเติบโตไวๆ
โอ้ใช่
<laughs> อ่ะหนูมันตาตำค่ะตำ
ยังไม่บอกนะว่ากี่ขวบเดี๋ยวรู้
อ๋อยังไม่รู้ยังไม่รู้ผู้ชมยังไม่รู้อ่ะหนูมันตากี่ขวบ
แต่หนูมาตาก็โตแล้ว โตเลยแม่เอ๋แล้วอ่ะ อ้าวแม่ไปไหน ทำไมอ่ะแม่เมื่อย นี่นะเจ้า
นี่นะจ๊ะ ยังตำอีกหน่อยค่ะตำเรื่อยๆ
มีเม็ดหนึ่งที่แตกแล้วเหมือนกันนะเจ้า
เอาค่ะ อะไร
นี่
ก็ใช้ได้แล้วนะคะพริกไทยดำไม่ต้องป่นนะคะไม่ต้องละเอียดมากแค่ว่าให้แหลกให้แตกๆออกหน่อยนะคะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ โอเค ต่อไปเจ๊ไหมมาแล้ว นะคะเจ้าของเมนูค่ะ มาแล้ว หนูมันตาเทใส่ถ้วยค่ะ
เทใส่ถ้วยเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะเทไม่ไหวเลยสิคะ
แม่เทให้
หนูเท อยากเท
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
หนูอยากทำ
หนูจะทำละ
ทำไมเทแค่นั้นนะ นี่ก็จะเทให้หมดเลย
นี่ก็มีเครื่องปรุงเพิ่ม เมื่อกี้ที่แม่ไม่ได้พูดถึงเพราะลืมเราไม่ใช่เจ้าของเมนูเราก็เลยลืมนะคะเครื่องปรุงเพิ่มก็มีเราก็จะใส่เนื้อสัตว์เป็นเบคอนนะคะแล้วก็หมูสับแม่ชอบแบบเคี้ยวแล้วให้มันมีเนื้อสัตว์อยู่ ตลอดนะคะเบคอนนี่ก็จะชอบตรงที่ว่าพอ เวลาจะก่อนใส่แล้วก็ทอดให้มันกรอบๆก่อน มันก็จะมีความกรอบ
แม่จะชอบ
อยู่ด้วยนะคะ เจ้าของเมนูกำลังแล้วก็มีพริกแห้งค่ะพริกแห้งที่เจไหมกำลังหั่นอยู่นะคะ
พี่สาว
พริกแห้งนี่เดี๋ยวต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ ต้องเอาไปทอดก่อน นะคะ ระหว่างรอเจ๊ไหม ทอดพริกแห้ง เราก็มาเตรียมเบคอนในการหั่นเบคอนต้องหั่นไหมคะ ต้องหั่นไหมคะต้องหั่นไหมลูกหั่น เราก็หั่นเบคอนก่อนเดี๋ยวหนูมันตา
หนูมาตาหั่นเองเป็น
จะหั่นเบคอนค่ะ ใช้เขียง
จริงๆหั่นเบคอนส่งไปให้ครูก็ได้นะแม่
ค่ะได้ค่ะ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
ได้ค่ะได้ ก็ตอนนี้เรียนออนไลน์นะคะ ต้องมีวิชาเสริมทักษะชีวิตก็คือช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
หนูมันตาจะชอบใช้มีดอันนี้ใช้ตั้งแต่แรก
สำหรับเด็กค่ะไม่ใหญ่มาก
ของผู้ใหญ่จะใหญ่ เป็นรายนะคะ เอามาทั้งแผงเลย แล้วก็จะหยิบมาทั้งแผงเดี๋ยวแม่จะสอนหนูมาตาหั่นก่อน
เราก็ต้องดึงเบคอนออกมาทีละชิ้นค่ะ
หนูจะแกะเองได้ปะ
เดี๋ยวแม่เอาไปล้างก่อนนะเอาไปนั่นก่อน
เดี๋ยวเอาไปล้างกัน มือหนูมาตาจะเริ่มเป็นอย่างนี้ละ
มันตาหั่น เบคอนนะคะนี่ได้มาแล้วค่ะเครื่องปรุง ที่ขาดไปของเราคือพริกแห้งทอดนะคะ เพราะว่าเป็นสปาเกตตี้ ค่ะ ผัดพริกแห้งก็ต้องมีพริกแห้ง <coughs> ถัดไปคือเจใหม่ก็จะ ต้มเส้นนะคะต้มเส้นสปาเกตตี้ ก็เส้นสปาเกตตี้นี่ก็แล้วแต่ คุณผู้ชมจะชอบ ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะคะถึงจะใส่เส้น ก็ส่วนมากข้างซองของเส้นสปาเกตตี้เนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วว่าต้มกี่นาทีนะคะ เลือกใช้ตามอัธยาศัยเลยนะคะเพราะนี้เราไม่บอกยี่ห้อ
ทำไมอะแม่
ค่ะเราต้องการสปอนเซอร์ค่ะใครจะเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาได้เลยนะคะสปอนเซอร์มาเลยค่ะ
เขาไม่อยากเป็นสปอนเซอร์เราหรอกแม่เรายังไม่ดังเลย ถ้าเราเป็น
ต้องบอกคุณผู้ชมให้กดติดตามเยอะๆค่ะ นะคะสปอนเซอร์จะได้เข้า ค่ะตอนนี้ก็กำลังต้มเส้นอยู่นะคะ ต้มเส้นนี้ถ้าบ้านใครมีหม้อสำหรับต้มเส้นนี่ก็ใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะพอดีบ้านเราไม่มีหม้อต้มเส้นเราก็จะประยุกต์ใช้กระทะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
หนูมันตาใกล้หั่นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะนี่ กุ๊กน้อย เชฟน้อยของเรา กำลังหั่น เบคอนอยู่ค่ะ อ้าว เสร็จแล้วค่ะเส้นที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ก็เส้นนี้จะ8 นาที เสร็จแล้วก็พอขึ้นจากน้ำร้อนเราก็ไป แช่ในน้ำเย็นเพื่อหยุ
หนูมันตาตัวสูง
ดความร้อนนะคะหยุดการสุกให้ไว้ที่ตรงณความร้อนที่เราเอาขึ้นจากกระทะ
Okay.
ต่อไปก็จะเป็นการผัดแล้วค่ะ แม่ก็กำลังจะได้กินแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
อ่ะแม่
อันดับแรกใส่อะไรก่อนคะ
คะ อันดับ
น้ำมันค่ะ
ใส่น้ำมันนะคะ
น้ำมัน
นิดเดียวค่ะ
นิดเดียว
แล้วก็ใส่พริก
ไม่เยอะนะคะ
บด
ต่อไป
ใส่พริกบดค่ะ
ใส่เนื้อสัตว์ก่อนไหมคะใส่เนื้อสัตว์ก่อนนะลูก
ใส่หมูสับ
ใส่หมูสับก่อนค่ะ
แล้วก็ต้มแล้วก็ย่างย่างย่างเลยนะคะ
ถ้ามันน้อยไปก็ใส่เพิ่ม
อันนี้สำหรับหนึ่งจานนะคะเดี๋ยวหมายผัดทีละจาน จานแรกนี่เป็นของแม่ก่อนนะคะแม่จองเพราะแม่อยากกินมาก อยากกินมาหลายวันแล้ว
หนูมาตาไอ้นี่ แล้วก็ใส่เนื้อ นะคะ
ใส่เบคอนค่ะ
แล้วเดี๋ยวต่อไปใส่อะไรต่อคะแม่ ใช่ถูกไหม
เสร็จแล้วก็ใช้เส้นนะคะ
ใส่เส้นลงไปเลย ใส่ไปเยอะๆนะคะ เจ๊ไหมสู้สู้เจ๊ไหมสู้สู้
มีกองเชียร์
เจ๊ไหมไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ใส่พริกแห
ใส่พริกบด้
ง
พริกบดนะ
แห้ง
แห้ง
แล้วก็
แล้ว ใส่ อะไรคะ บอกด้วย
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมแบบ
กระเทียมเจียวใส่เยอะๆแม่ชอบ โอเค
แล้วก็ ต่อไป
คือพริกไทยดำนะคะ
พริกไทยดำที่หนูมันตาเป็นคนตำ
ตำให้ละเอียดด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็จะทำ แล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ
อือฮึ
ของผู้ใหญ่จะชอบกินแบบเผ็ดนะคะ
ต้องใช้เกลือไหมเนี่ย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอะไรคะแม่
ต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะ
รอเกลือนะคะ
เกลือ ซึ่งเราลืมบอกคุณผู้ชมไป
เกลือใช่
เกลือ ซึ่งเราไม่บอกยี่ห้อ <laughs> เอาสปอนเซอร์เข้ามาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะแม่ จะได้สปอนเซอร์จะได้เข้ามา
ใช่ค่ะ เพราะปกตินี่ผงปรุงรสมันก็จะต้อง ใช้โรยๆนะคะแต่ว่าของเรานี่ผงปรุงรสพันปีค่ะ <laughs> มันก็จะเป็นก้อนนะคะเพราะมันชื้น
แม่ค่ะเจ๊ใหม่น่ากลัวมาก
จะไหมเชฟกระทะรั่ว
No.
โอเค แล้วก็หน้าตาออกมาสวยงาม จานเล็กค่ะจานเล็ก
ฮะ
จานเล็ก
แม่ไปหยิบมา แม่ไปหยิบมาหนูช่วยถือไปหยิบมา หยิบมา ทำอะไรอยู่คะ อยู่ตอนนี้กำลังตักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค น่ากินมาก นี่ค่ะสปาเกตตี้เส้นดำผัดพริกแห้งของแม่ แม่เตรียมช้อนเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว นี่ นะคะ น่ากินไหมคะเดี๋ยวขอแม่กินก่อนแม่ชิมก่อนแล้วแม่ขอเป็นคนเทสนะคะ แล้วปกติก็เป็นเมนูเด็ดของเจ๋ไหมอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้
เป็นข้ออ้าง
แม่ยื่นหน้ามาใกล้ๆค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยเด็ดเหมือนเดิมค่ะ สมที่อยากนี่คุณผู้ชม นะคะ เอาสูตร
จากฝีมือหนูมันตากับเจหมายค่ะ
เจ๊หมายค่ะให้แม่เอ๋ทานคุณผู้ชมถ้าอยาก ทานนะคะก็เอาสูตรไปใช้ได้นะคะทำตามขั้นตอนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตาม
แต่ขอเป็นคนที่ทำอาหารเก่งๆนะคะ กลัวไม่
<laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ของเรากดได้ไหมถ้าได้กดติดตามไว้เยอะๆนะคะแล้วก็มีอะไรดีๆหนูมันตาก็จะมาทำให้ดูเดี๋ยวขอพวกเราไปทำอีก นะทำต่อค่ะให้ป้าให้ทุกๆคนทานนะคะ
หนูมันตราไม่ทานนะคะ
หนูมันตาทานไม่ได้ค่ะหนูมันตาทำให้คุณแม่ทานค่ะวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ กดกระดิ่งเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ